โอ้ยหนุ่มน่ารักจังเลยอะว้าย โอ้ยเกเรนี่หว่าไอ้ตูด สวัสดีค่ะทุกคน เช้าวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่แอฟริกาใต้นะคะเคปทาวน์นะคะ เราตื่นเช้ามากๆ เพื่อที่จะมาที่ Cape Sidecar Adventure นะคะเพราะกูว่าใฝ่ฝันมานานแล้วเพราะว่าด้วยความเป็นติ่งแฮร์รี่พอตเตอร์เนาะก็เลยแบบอยากจะมานั่งไอ้มอเตอร์ไซค์ที่มีไอ้ที่นั่งข้างแบบเนี้ย อยากมานานแล้วนะคะ แล้วก็ได้นั่งสมใจแล้วค่ะ ดีใจมากเลย นี้เขาก็จะพาเราเที่ยวรอบๆเมืองไปดูวิวกันนะคะ ตอนนี้กูนั่งอยู่หลังคนขับนะคะ เดี๋ยวจะมีช่วงที่เขาหยุดพัก แล้วก็เดี๋ยวจะสลับที่นั่งกัน แต่ดูท้องฟ้าสิคะ ท้องฟ้าวันนี้หมอกลง หนักมากมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ดูมันสิ อะไรมันจะขนาดนั้น โอ้ my god แล้วคือคนขับของครูนะคะ ก็บอกว่าเนี่ยนะข้างๆเนี่ยโอ้โห มันเป็นทะเลนะสวยมากๆเลย ค่ะ เนี่ยนะคะก็คือหนึ่งในที่จุด จอดพักของพวกเรานะคะ ก็เห็นอยู่หรอกก็เป็นทะเลแต่ก็ เห็นแบบเจือจางเหลือเกินนะคะ จริงๆเขาบอกว่าเราโชคดีด้วยนะคะ ที่มาแล้วหมอกหนัก เพราะว่าไม่เคยมีใครโชคดีแบบเราเลย ทุกคนมาแล้วฟ้าใสหมดนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโชคดีแบบใด แต่แล้วนะคะก็เหมือนกับสวรรค์แกล้ง ดูสิ ฟ้ามันเหมือนแบ่งอาณาเขตกันค่ะ จากเทาๆอยู่ดีๆกลายเป็นฟ้าใสเฉย แต่ว่านั่นก็เป็นเพราะว่าเราอะขับขึ้นขึ้นลงลงเขานะคะแล้วมันก็จะมีบางชั้น บาง องศาที่แบบว่าไม่มีหมอก บางองศาที่ฟ้าใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อุ้ยดีใจมากมาถึงตรงนี้โอ้ฟ้าคงใสแล้วแหละเมื่อกี้คงเช้าไปหมอกลงอะไรอย่างงี้ ปรากฏว่า ว้าย ยังไม่ทันได้พูดเลย ก็แค่จะบอกว่าคือ แบบว่ามันก็กลับมาหมุนอีกรอบอะสุดท้ายแล้ว เนี่ย หมุนแบบนี้เลยนะคะ นี่คือที่ที่เรากำลังจะผ่านด่านเก็บเงินนะคะ เหมือนคล้ายๆด่าน ทางด่วนของบ้านเราเนาะ เพื่อที่จะเข้าไปใน Chapman's Peak Drive นะคะ และแล้วกูก็ได้สลับเปลี่ยนมานั่งข้างๆนะคะ ได้เรียนรู้การเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วแถมยังมีแฮกริดเป็นของตัวเองด้วย เขาน่ารักแล้วก็หุ่นหมีๆเหมือนแฮกริดมากเลยอะโฮคุชอบ แล้วเราก็ได้มาถึงจุดหมายของเราชื่อว่า Groot Constantia นะคะ ที่นี่เป็นไร่องุ่นที่ใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นโรงงานบ่มไวน์ผลิตไวน์ด้วยค่ะ เราจะพักกินข้าวกลางวันกันที่นี่ค่ะ ร้านอาหารของเขานะคะมีชื่อว่า Simons นะคะ เป็นร้านที่ดูไฮโซโกเก๋เวอร์นะคะ อาหารก็อร่อยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าพอมีไวน์แล้วนะคะ ก็จะมีชีสหลายแบบเลยนะ แล้วก็มีคาลามารีนะคะ แล้วครูก็สั่งลาวิโอลี่มาอร่อยมากเลยอะหนุ่ม ต่อจากนั้นนะคะเราก็ไปเดินชมโรงงานบ่มไวน์ของเขากันค่ะ ก็จะมีวิทยากรคอยนำทางแล้วก็บรรยายให้พวกเราฟังเป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้มาลองชิมไวน์แต่ละประเภทกันนะคะ พร้อมกับช็อกโกแลตที่เขาแถมมาให้ แล้วก็แต่ละชนิดเนี่ยจะเข้ากับชนิดไวน์แต่ละอย่างด้วยนะคะ ซึ่งถามว่ากูกินเยอะไหมก็ไม่ค่ะ เพราะว่าไม่ชอบดื่มไวน์นะคะ มันขมทุกอย่างเลย ที่ต่อมานะคะ เราก็มาที่อีกด้านหนึ่งของ V&A Waterfront นะคะ ซึ่งที่ที่เราจะมาก็คือ เรียกว่า Cape Town Helicopters ค่ะ แน่นอนว่าชื่อแบบนี้เราจะมาทำอะไรคะ เราจะมานั่งเฮลิคอปเตอร์เป็นครั้งแรกในชีวิตกันค่ะ แน่นอนว่าเขาบอกว่าแต่ละคนจะต้องได้รับการวัด ชั่งน้ำหนักนะคะไม่ใช่วัดน้ำหนักสิฮัลโหลชั่งน้ำหนักนะคะเพราะว่าเฮลิคอปเตอร์แต่ละลำเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจุน้ำหนักได้ไม่เท่ากันนะคะเขาก็จะเรียงคิวให้เราขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปตามน้ำหนักของเราเนาะ โอ้โหลมแรงมากดูตอนที่เครื่องลงดิ ดูฝาโอ้โหดู โอ้โหเสื้อพี่คนนั้นแบบสุดยอดแห่งความลมนะคะและนี่ก็คือ แว่นของครูเองนะคะที่มันลอยออกไปแล้วเราก็ได้ขึ้นมาแล้วค่ะ อุ้ยคนขับของเราเท่มากๆนะคะเป็นพี่ที่แบบหน้าตาดีแล้วก็น่ารักมากๆแล้วเป็นสาวน้อยกลอยใจ ได้แล้วแบบว่ามีความสุขมากแล้วพี่เขาน่ารักมากนะคะทักทายแบบเป็นไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างงี้นายแล้วดูสิ่งที่พี่ก็ต้องบังคับทุกอย่างดิ คือแบบปุ่มเยอะปุ่มยังเยอะแบบอย่างเท่ วิวข้างบนสวยมากๆเลยนะคะได้เห็นเขาโต๊ะหรือว่า Table Mountain ที่เราขึ้นไปวันก่อนด้วยนะคะสวยมากดีมากแล้วพี่เขาขับนิ่มมากมันไม่เสียวเลยค่ะตอนแรกคุณนึกว่ามันจะใสๆแล้วก็เสียวกว่าที่คิดแต่ปรากฏว่าไม่เลยค่ะ จะเลี้ยวทีก็คือนิ่มมากอาจจะเป็นเพราะว่าได้คนขับดีด้วยละมั้ง แล้วพี่เขาก็ ลงจอดอย่างสวยงามนะคะเหตุผลที่ไม่ได้เอามาให้ดูเยอะเพราะว่า กระจกอยู่รอบด้านเลยนะคะสะท้อนนะคะเป็น VTuber ที่มันลำบากจริงๆนะคะดูแค่นี้ไปก่อนละกันเนาะ วันต่อมาค่ะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้อยู่แบบเต็มๆวันนะคะ ก็ไกด์ทัวร์ของเราก็พาเรามาโดยที่เขาสัญญาว่าเราจะได้เห็นเพนกวินเต็มไปหมดเลยนะคะนั่นก็คือ Boulders Visitor Center นั่นเองอุ้ยมีป้ายเพนกวินอย่างนี้ต้องมาแล้วแม่ต้องมีแล้วนะเพนกวินน่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงน้องนะคะเราจะเจอชายหาดก่อนที่ชื่อว่า Seaford Beach นะคะเป็นชายหาดที่สวยงามเลยทีเดียวแล้วก็สามารถมาว่ายน้ำได้ด้วยนะเพราะว่ากูเห็นมีคนว่ายนู่นๆๆอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นเห็นไหมเห็นไหม เขาว่ายน้ำคนเดียวสบายใจมากแล้วดูสบายเย็นเย็น แดดแรงๆน้ำเย็นๆโอ้เลิศนะคะ ที่นี่ก็เป็นหนึ่งใน อุทยานแห่งชาติของประเทศแอฟริกาใต้เลยก็ว่าได้ค่ะ น้องๆน่ารักมากไปอยู่เต็มเลยเข้าไปก็จะได้เจอแบบนี้นะคะ เฮ้ย ซึ่งโฮคุก็ทนไม่ได้ค่ะก่อนจะออกมาก็ซื้อตุ๊กตาน้องมาด้วยหนึ่งตัวแบบขนาดเท่าตัวจริงค่ะน่ารักมากเลยดูน้องสิข้างบนตามีอายแชโดว์สีชมพูด้วยเด็ก น่ารักมาก และนอกจากนั้น อุ้ย คุณแม่ เจ้าตัวที่เคยบอกว่าเป็นสปีชีส์เดียวกับช้างเมื่อวันก่อน น้องแดซี่นะคะอยู่กันเพียบเลยน่ารักมาก
What?
พอได้ดูน้องเพนกวินจนจุใจแล้วนะคะแล้วก็มาดูอีกน้องหนึ่งที่ Cape Point Ostrich Farm นะคะซึ่งก็คือฟาร์มนกกระจอกเทศนั่นเองน้องๆน่ารักมากเลยถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าน้องเป็นคนดุแต่ว่าดูน้องสิดูน้องสิ เอ๊ะไอ้หนุ่มอะไรอะ จะเอ
Oh, hi.
เอ้ย <laughs> น่ารักอ่ะแล้วก็มีคุณเจ้าของนะคะเป็นวิทยากรให้ด้วยตัวเองเลยนะเขาก็ออกมาอธิบายเรื่องแบบว่า ความเป็นอยู่ของนกกระจอกเทศนะคะการวางไข่เอ่ยหรือว่าอันตรายจากนกกระจอกเทศนะคะเพราะว่าเขาก็เป็นสัตว์ที่ดุอยู่เหมือนกันเนาะ แล้วเราก็ได้มาดูนี่แหละค่ะเพราะว่าเป็นฟาร์มนกกระจอกเทศเราก็เลยจะได้ดูลูกนกกระจอกเทศน่ารักมากโอ้ my god แล้วนอกจากนั้นเขาก็มีเต่าด้วยนะน่ารักมากๆเลยตัวใหญ่มากนะคะแล้วแน่นอนว่าหลังจากที่ดูนกกระจอกเทศเสร็จแล้วชมความน่ารักเสร็จแล้วเราก็มา ทำอะไรคะกินค่ะถูกต้องนะคะเนื้อนกกระจอกเทศ เนื้อนกกระจอกเทศนะเนื้อนกกระจอกเทศ
ต้องนะคะ
น่ารักมากโอ้ my god
และไข่นกกระจอกเทศนะคะ เอาอย่างนี้เลยนะพี่แต่ก็อร่อยดีนะ แล้วอีกแลนด์มาร์คที่สำคัญมากๆของแอฟริกาใต้ที่เราจะพลาดไปไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือ Cape of Good Hope นะคะ หรือว่าแหลม Good Hope นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าเรามาก็มีหมอกเยอะอีกแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าโชคดีแบบใด เจอแต่อะไรแบบนี้มองไม่เห็นอะไรเลย จริงๆ แล้วอะแหลม Good Hope นะคะเขามีชื่อเดิมว่า Cape of Storm หรือว่าแหลมแห่งพายุนะคะ เพราะว่าพายุแรงมากแล้วเรือผ่านยากมากทำให้มีเรืออับปางเยอะมากๆนะคะ แต่ภายหลังเขาก็เปลี่ยนชื่อให้มันดูเป็นมงคลขึ้นนะคะ แล้วนี่ก็คือ Cape Point นะคะ ก็คือเป็นอีกแหลมหนึ่งแล้วก็เป็นอีกอุทยานแห่งชาติหนึ่งด้วยนะคะ เราจะขึ้นไปชมวิวของแหลม Good Hope จากที่นี่กันค่ะ เราสามารถเดินขึ้นมาก็ได้นะคะ หรือว่าจะขึ้น cable car แบบนี้ขึ้นมาก็ได้เลยนะคะ มองไม่เห็นยอดประภาคารด้วยซ้ำต้องขึ้นมาแบบว่าใกล้ๆหน่อยอะค่ะ ถึงจะพ้นชั้นหมอกไปได้แล้วเห็นเป็นสีฟ้าแบบนี้ สุดยอดจริงๆ ดูความหมอกหนานั่นสิคะ มันจะไปเห็นอะไรได้แล้ว แล้วข้างบนก็มีก้อนหินก้อนยักษ์แบบนี้นะคะ วางอยู่ด้วยก็มีแต่คนแบบว่าเขียนชื่อตัวเองลงไป แต่คิดว่าน่าจะเป็นหินที่เขาตั้งใจให้คนสามารถเขียนได้อยู่แล้วเนาะ แล้วพอเรากลับลงมานะคะ ฟ้าก็ใสแล้วค่ะ อย่างน้อยๆเราก็โชคดีนะคะ ในวินาทีสุดท้ายพอดีเลยดีใจมากๆ ได้เห็นทะเลแล้ว และนี่ก็เป็นจุดสิ้นสุดของ vlog แอฟริกาใต้ของหนูแล้วค่ะ ผ่านมาอย่างยาวนานถึง 5 vlog ด้วยกัน ดีใจมากๆเลยที่ทุกคนติดตามกันมานะคะ และหวังว่า vlog ของโฮคุจะทำให้ทุกคนอยากออกไปเที่ยวอยากออกไปแตะหญ้ากันเยอะๆนะ ไว้รอ vlog ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย